อรุณสวัสดิ์ ฮัลโหล ไอ้ ใครบุกบ้านเรา
คนปรับนา
คนมาปรับนา
ให้ปลาแดด
ฝนยังตกอยู่เลยไอ้ เออนี่เตรียมคอนให้ลูกเออ เป็นไง ถ้าแมวมันออกมันจะเป็นไง
ไม่ถูกหลักอนามัย
ไม่ถูกหลักอนามัย <laughs> ออก ต้องออก
ผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ทานก็ทานบ่ได้
ทานอะไร
ทานตะขบ
ทานตะขบ
ตะขบฝรั่ง
ทานตะขบฝรั่งอนามัยเทดาไม่ ชุดทำไมเป็นอย่างนี้ มังโอ
น้ำก็ต้องน้ำธรรมชาติ
น้ำฝน น้ำก็ต้องธรรมชาติเอาน้ำฝนให้กิน <laughs> เอ้ย
น้ำ
ฮะ
แร่ทานบ่เป็นต้องน้ำธรรมชาติ
นู่นอนุสัยความให้นู่นน่ะในกระแป๋งนู่นน่ะ
นี่ไหน
อนุสัย
เห็นไหมหมอนข้างค่อยเนี่ย
ฮะ
นี่
หมอนข้างเป็นไง
สวยงามแตกใบหมดแล้วนี่
อย่าไปทักมัน
โอ้ย
ทัก
นานๆไปพอโตมามันจะเป็นแบบนี้
มันจะเป็นบักมี่ใช่ไหม <laughs> อ่ะแล้วดูเอาลูก
ข้าวไปหมดแล้ว
ฮะ
ปลาข้าว
เอาข้าวให้ปลาโดน วับไป <laughs> เอามาไถนานะไอซีแต่เช้าเนาะโอ้ตอนนี้ แหนที่เราเอามาเพาะ เต็มแล้วเพราะอะไรรู้ไหม โมจิไม่อยู่ โอเค แหวกก่อน นี่ โมจิไม่ลงอันนี้ไงแหนมันก็เลยเยอะ นี่ข้าวปลา มันก็จะมากินข้าวต้องแหวกไว้ก่อน เห็นไหมในนี้เรามีปลาหางนกยูง เอาวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน
เอามานี่มานี่เดี๋ยวมันหล่น
ไม่หล่นนี่ไงหนูไว้นี่ไง อึ๊บ นี่ แล้วเป็นไง มาแล้วเหรอหลาน ไปเข้ากรงเถอะ ไป ไม่ได้ให้จับเลยนะดูนี่เข้ากรงเข้ากรงเข้ากรงไป
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ฮะเข้ากรง ไปเข้ากรงกันเถอะไปเลย
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ไปเถอะ
เห็นไหมทานน้ำฝนเลยไหม
กินน้ำธรรมชาติ <laughs> กินน้ำธรรมชาติ <laughs> ไปเข้ากรงกันเถอะ
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ให้จับ <laughs> ไม่ให้จับเลยอ่ะ ไปเถอะเข้ากรง
ไม่ชอบอย่าฝึกอย่าฝึกอย่างนั้น
<laughs> กิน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 ขึ้นไป กินตื่นมาก็กินตื่นมาก็ตั้งหน้าตั้งตากินนู่นน่ะเขาไปไถนาไปช่วยกันไถนาไป เร็วๆ ไปแล้วคาบหนีไอ้เอาไปจุ่มน้ำไอ้ เอาไปล้าง
ล้างเอาไปล้างก่อนไม่สะอาด
อ๋อต้องล้างเออไปล้างเออไปล้างโอ้พ่อนี่ไปล้างให้โอ้อีอนามัยไอเอาไปล้าง
ล้างก่อน
เออจุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำ
มันจะได้สะอาดเวลากินอ่ะ
เออ
ไม่มีเชื้อโรค
เอ้
ล้างก็ต้องล้างน้ำฝนด้วย
ย เอ้ยเด็กอนามัย
เห็นไหม
<laughs> แล้วก็มาไว้ที่เก่า
เออล้างเนี่ย
ล้างโอ้เขาทำอย่างนี้
ต้องกินแบบนี้ทุกวัน
เออเออเอาไปล้างเอาไปล้างเออล้างไปเออ
เห็นไหมอนามัยจัด
ลีลาเยอะเหลือเกิน
ล้างเร็วๆล้างล้างน้ำฝนด้วยนะ
<laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวก็รับบ่เจ้าบ่ได้ เออหมาก็อย่างหนึ่งนกก็อย่างหนึ่งเออเออเออ
เอาอย่าไปกวนเวลาคนกำลังจะทานข้าว
เออเออเดี๋ยวล้างแล้วก็มานั่งกินที่เก่า เอามือล้างทีละชิ้นก็พอกินไม่ทีละชิ้นไม่ต้องไปล้างหมด
ไม่ จะล้างทีเดียวแล้วมากินทีเดียวเลย
<laughs>
เห็นไหม
เออมันจะเอาชิ้นใหญ่ด้วยนะไปล้างเออตามสบายไม่กวนคนกินข้าวแล้วไป
นกอยู่กับคนคนเป็นยังไงนกก็เป็นแบบนั้น
เออ <laughs> คนไงเป็นนกเป็นงั้นเอ้ยเรื่องมันล้างหนูไปช่วยไถนาไปเลย
อย่ากวนอย่ากวนคนกำลังกินข้าวอยู่
เออไปไปไป โอ้โหวันนี้ตกทั้งวันแน่เลยเนาะไอ้เนาะ หนูตื่นเพราะอะไรแม่ตี 5เนี่ย มาตั้งแต่ตี 5 FC อ้าวเขาไถเสร็จแล้วตีไอ้
ใจของป้าแม็กต่อ
เหรอ
ก็ไปหวาด
อ้าวมันไม่ปูนอุ้ยมุ้ยเลยอ่ะ อ๋อนกก็เต็มเลยนะ FC เด้อ นี่เช้ามาเราก็เดินออกกำลังกาย up and down เราไปเรื่อยๆเนาะ นี่ กิจวัตรยามเช้าของเราเนี่ยแหละ ปล่อยนกปล่อยเป็ดนะ นู่นฝนตกเพื่อนก็มา ทำอะไรล่ะนะ น่าจะทำหุ่นไล่กานะ ใช่ไหม เออนู่นเพื่อนมาทำหุ่นไล่กาจริงๆ FC นู่นเอาไว้ไล่นก นู่นเพื่อนมาทำหุ่นไล่กา นู่นเพื่อนจะหว่านข้าวแล้วนะ นกมันจะมากินข้าวเพื่อน นี่เห็นไหมเพื่อนมาทำหุ่นไล่กานี่แอบจอบดูเพื่อนทำหุ่นไล่กากันเด้ FC นี่เพื่อนทำหุ่นไล่กาได้นี่ นี่ ปีที่แล้วจำได้ไหมที่เป็นลูกมะพร้าว ปีนี้เพื่อนทำอะไรล่ะ อ๋อ เอาเสื้อมาวางแค่นั้นเอง เอาไว้ไล่นกนั่น ไปแล้ว เนี่ยเห็นไหม บรรยากาศเช้าๆ ตี 5:30นะพี่นะคะจะ6 โมง เขา ก็เนี่ยแหละ นะ ทำไร่ทำนากันตอนเช้า ตอนนี้บรรยากาศฝนก็ตกนะพี่นะ ฝนก็ตกหนูไม่เดินไปนู่นแล้วเนาะ เพราะมันยังเป็นละอองฝนฝอยๆอยู่เดี๋ยวสิเป็นหวัดเนี่ย ขอบคุณพี่ๆนะคะ พี่นัทก็ให้ดูบรรยากาศเช้าๆว่าเช้าๆมาเนี่ยแหละ เราก็อยู่อย่างนี้นะคะ ถ้าฝนหยุดตกเนาะมันก็จะเป็นหน้าหนาวแล้วใช่ไหม หมดหน้า คือจะลำบากช่วงหน้าฝนนะที่เนี้ยที่ไหนก็แล้วแต่เนาะ พอหมดหน้าฝนแล้วมันก็จะโอเคแล้ว นะเราก็จะชิวๆ สบายๆเป็นไงล่ะพี่ขี้เกียจไป ว้าวเห็นไหม เราจอบดูนกได้ใกล้ๆนะโดยเราไม่ต้อง เมื่อก่อนนี้เราจะ ดูผ่าน สารคดีนะไถนาและมีนกบินตามถ้าตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะจ๊ะพี่ๆเด้อ ไปฝนตกดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะสำหรับเช้าวันอย่างวะ นะ จักแล้วนะคะดูแลสุขภาพเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย ขอบคุณนะจ๊ะสำหรับเช้านี้นะจ๊ะขอบคุณสิ่งดีๆที่มอบให้กันเด้อจ้ะพี่ๆนี่ ดอกนี่นะ ดอกอะไรเนี่ยใครบอกหนูหน่อยสิ ฮะ นี่ เราก็ได้ดอกไม้มานี่ ต้นเนี่ยที่หนูเมื่อคืนเนี่ยบอกว่ามันจะ เมื่อคืนนี้หนูจะขึ้นไลฟ์ใช่ไหมหนูขึ้นไลฟ์ไม่ได้เมื่อคืนเนี่ยฝนตก นี่ดอกไอ้เนี่ยแหละที่หนูบอกว่ามันจะตายแล้วเนี่ยที่เหี่ยวขุดมาให้เนี่ย ไม่รู้ดอกอะไร แต่ไม่ตายเด้มาอยู่นี่ดอกเต็มต้นเลย นี่แล้วดูใบไม้ สุขสดชื่นอุ้ยมาอยู่ตรงนี้มันหอมดอกหมื่นลี้พี่ดอกหมื่นลี้มันออกดอกแล้วใครรู้จักดอกหมื่นลี้ไหม นี่ ดอกหมื่นลี้หน้าตาเป็นงี้ แล้วดอกอันนี้ก็เยอะมากเลย นี่ ขอบคุณสำหรับเช้านี้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเดินทางปลอดภัยด้วยจ้า